สื่อธรรมะพ่อครูตอนชีวิตคนมีค่า เพราะอะไร เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
นี่นี่อาตมาเพิ่งเจอข่าวในหนังสือพิมพ์เหมือนกันว่าหญิงจีนวัย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปี นี่อายุหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปี เกิดสอเกิดวันที่ ไม่ใช่สองวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนคศนะคศไม่ใช่พศนะคศหนึ่งแปดแปดหก ก็พศสองสี่สองเก้านะ เกิดพศสองสี่สองเก้า นะ เป็นคศก็หนึ่งแปดแปดหก หรือปีที่สิบสองแห่งราชวงศ์ชิงว่างั้น สมัยจักรจักรพรรดิกวงกวงสู้ นะ อาตมาว่าถูกเปล่าไม่รู้ ชื่อแกชื่อ เอ้ยมันเหมือนไม่ใช่ชื่อภาษาจีนอลิมิฮาเซติ ชื่อ นะ หญิงจีน เขาบอกหญิงจีนวัยหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปีชื่ออลิมิฮาเซติ ชื่อมันแล้วก็บอกอยู่เป็นอยู่ในก็พูดถึงเรื่องวัดวงชิงก็จุงจุงจีนสิ ราชวงศ์ชิงสมัยจักรพรรดิวงกวงสู้อะไรเนี่ย นะ ก็ไม่รู้ ก็ในเมืองไทยล่ะเมื่อวันนั้นอาตมา หินไทยเขาไป โคตรมามีในเมืองไทยเราเนี่ยทั้ง อีสานเราเนี่ยในอุบลเราเนี่ยร้อยร้อยสิบเอ็ด อ่ะอุบลเราเนี่ย ก็มีอยู่เขาไปโคตรมาร้อยสิบมั่งร้อยสิบเอ็ดมั่งได้หลายหลายคนอายุร้อยกว่า ที่อาตมานำเอาคนอายุร้อยร้อยกว่ามาพูดเนี่ย เพื่อที่จะโยงไปถึงว่าคนเราเนี่ย ยังไม่ตาย อายุยังมีอายุยังมีชีวิตอยู่ในโลกมันจะยืนยาวไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ละเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเรามีคุณค่า เรามีคุณค่าเรามีประโยชน์ คุณค่าประโยชน์ของชีวิตคนนี่คืออะไร เกิดมาเป็นคนแล้วนี่นะ อาตมาว่าถ้าจะนับว่าชีวิตมีคุณค่ามีประโยชน์ก็คือ เราเป็นชีวิตที่ ได้รับใช้ผู้อื่น ได้ให้แก่ผู้อื่น ได้เสียสละแก่ผู้อื่น นั่นคือชีวิตที่มีคุณค่ามีประโยชน์ ถ้าชีวิตของใคร มีชีวิตอยู่ หนึ่งวินาทีหนึ่งนาทีหนึ่งชั่วโมงหนึ่งวันหนึ่งปี มีแต่เอามีแต่ได้ ได้ได้ คิดงบแล้วเนี่ยชีวิตมีแต่เอาแต่ได้ได้ได้ไม่แก่ตัว คนนั้นไร้คุณค่าสิ้นดี ไม่มีประโยชน์ในการเกิดมามีชีวิต เกิดมาหนักแผ่นดิน เพราะฉะนั้นสรุปพูดอย่างนี้แล้วสรุปได้เลยว่าคนที่ตั้งหน้าตั้งตาสะสมความรวยให้ตัวเองนี่คือคนหนักแผ่นดินทั้งสิ้น ข้อพระอาตมาที่พูดนี่พูดความจริงที่มันหนักและแรง สวนกระแสเป็นปฏิโสตัง สวนกระแสของ ความคิดปุถุชนมนุษย์โลกโลก นะ อาตมาต้องพูดหนักพูดแรงเพราะว่ามัน เป็นโลกีที่จัดจ้านมากทุกวันนี้ มันดึงไม่ไหวดึงไม่อยู่ดึงยากจึงต้องกระชากกันแรงหนัก มันจำเป็น เขาไม่สะดุ้งสะเทือนเขาไม่สะดุดเขาไม่อะไรเลย พูดไปเหมือนสายลมพัด สายลมพัดผ่านแล้วก็ ไม่เห็นอะไร เขาไม่นึกว่าชีวิตของแต่ละคนอัตภาพของแต่ละคนเนี่ย มันสั่งสมกรรมสั่งสมวิบาก กรรมวิบากเป็นตัวสำคัญของชีวิตคนแต่ละคน กัมมัสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน ตนเองทำนี่แหละเป็นของของตน และตนก็เป็น มรดกของตนตนต้องรับทายาทมรดกของตนเป็นทายาทรับมรดกของตนเองหมด แบ่งใครไม่ได้ ไม่ตกไม่หล่นด้วยมรดกกรรมเนี่ย และกรรมนะพาเราเป็นเราไปพาเราเกิดเราอะไรต่างๆนะกรรมทั้งนั้นไม่มีอะไรเลย คนจะเกิดมามีอย่างโน้นอย่างนี้จะรูปรอพ่อรวยจะขาหักขา เป๋อะไรจะเป็นพิการจะรูปดีรูปชั่วจะมีความฉลาดความโง่ จะมีคุณค่าจะมีความดีความชั่วอะไรก็แล้วแต่ที่คุณประพฤติคุณมีกรรมต่างๆทั้งหมดที่จะ มันคุณสั่งสมมีพลังงานในตนเองเป็นต้นทุนทำให้คุณทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ยังไงก็แล้วแต่ซึ่งจะบอกว่ามันดีหรือมันชั่วหรือมันสูงมันต่ำ มันมีคุณค่ามันมีประโยชน์หรือมันผลาญพลาดมันทำลายมัน เลวทรามอะไรก็ตามใจ จากกรรมทั้งนั้นเลยกรรมโยนิ กรรมพันธุและมันสะสมมาเป็นเผ่าเป็นพันธุ์เป็นตระกูล กรรมปฏิสรโน คุณมีกรรมเท่านั้นที่เป็นเครื่องอาศัยในอัตภาพตลอดจนกว่าจะปรินิพพานเป็นปริโยสาร แม้คุณจะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วคุณก็อาศัยกรรม แต่กรรมของพระอรหันต์นั้นเป็นกรรมที่ไม่มีบาปแล้วไม่มีบุญแล้ว พระอรหันต์บรรลุอรหันต์จบเป็นผู้สิ้นบุญสิ้นบาป ปุญญาปาปะปริคีโน เป็นคนไม่มีบุญไม่มีบาปแล้วเป็นคนสิ้นบุญสิ้นบาปนี่คือพระอรหันต์ กรรมที่เหลืออยู่ที่ได้พึ่งจึงเป็นกรรมที่มีแต่กุศลกุศลสู้ปสัมปทา เพราะว่าสัพพปาปัสสะกรณังเพราะสจิตตปริโยทปนัง เพราะได้ทำจิตให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องแผ้วแล้วสำเร็จ บาปทั้งปวงไม่ทำแล้ว เพราะฉะนั้นจึงอยู่พระอรหันต์จึงอยู่ด้วยกรรมทุกกรรมที่เป็นกุศลถ่ายเดียว ไม่ต้องไม่มีบุญแล้ว พระอรหันต์เป็นอรหันต์แล้ว ทำกรรมใดก็ไม่มีบุญไม่เกิดบุญ บาปนั้นไม่มีแน่ นะ นี่เป็นเรื่องที่ นัยยะสำคัญลึกซึ้งที่ ชาวพุทธทุกวันนี้เนี่ยไม่เข้าใจนัยยะสำคัญนี้กันชัดเจนแล้ว เบลอลืมเข้าใจผิดด้วย เข้าใจผิดว่า หนึ่งที่พูดกันทั่วไปง่ายๆตื้นๆนะพระอรหันต์หมดกรรม ว่างั้น พระอรหันต์คือผู้ที่ทำไม่มีกรรมแล้ว ไม่มีกรรมยังไงมีกรรมคือการกระทำ หายใจออกหายใจเข้าก็คือกรรมกระพริบตาก็คือกรรม ยกไม้ยกมือยกแข้งยกขากระดิกตัว กายกรรมวจีกรรม แม้มโนคิดก็เป็นกรรม ไม่มีกรรมได้ไง เป็นพระพุทธเจ้า ก็ยังมีกรรม นี่คือความเข้าใจของศาสนาพุทธเดี๋ยวนี้มันมันมันเพี้ยนมัน มันมันผิดเลยอ่ะ จนกระทั่งเมื่อเข้าใจเพี้ยนเข้าใจผิดไปงี้แล้วปฏิบัติธรรมมันก็ไม่สู่เป้าหมายที่ถูกความหมาย เพราะมันเข้าใจความหมายผิด มันก็ไม่ไม่ไปถูกเป้าหมายที่เป็นความหมายที่ถูกต้อง นะ เพราะงั้นเข้าใจผิดไปอีกว่าพระอรหันต์นั้นที่พูดง่ายๆตื้นๆว่าเป็นผู้ที่ ไม่มีกรรมนั่นคือความหมายตื้นๆที่พูดไปเมื่อกี้ ยิ่ง ไม่เข้าใจว่า กรรมหรือพระอรหันต์นั้น นะ เป็นผู้ที่ ไม่ทำกรรมชั่วไม่ทำกรรมบาปไม่ทำกรรมอกุศลทุจริต อย่างเด็ดขาดเที่ยงแท้แน่นอนไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรที่จะ ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นก็ไม่ใช่พระอรหันต์จริง นะพระอรหันต์จริงเราจะไม่มีเผลอไผลไม่มีตกหล่นไม่มี แวบไหนที่จะไปทำชั่วทำบาปอะไรอีก อย่างนี้เป็นต้น นี่คือ คุณลักษณะเต็มๆของพระอรหันต์เพราะงั้นถ้าคน สามารถปฏิบัติตนประพฤติตนจนกระทั่งจิตวิญญาณเป็นประธานสิ่งทั้งปวง และจิตวิญญาณประธานสิ่งทั้งปวงเป็นจิตวิญญาณบรรลุอรหันต์บรรลุอรหัตผลได้ มันก็เป็นหลักประกันของชีวิตมนุษย์คนคนหนึ่งอยู่ในโลกนี้ไม่ทำแล้วชั่วบาปทุจริต ซึ่งเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากในสังคมมนุษย์แม้แต่ตัวมนุษย์ผู้นั้นผู้นั้นเอง คนผู้นั้นก็โอ้โหสบายเลยดีมากเลยชีวิตจะยืนยาวไปกี่ปีมันก็มีแต่คุณค่าประโยชน์ไม่ได้มัน มี วิบากบาปวิบากชั่วไม่มีอะไรที่จะ กังวลอีก แม้ไม่ถึงอรหันต์เป็นอนาคามี ก็ไม่ทำบาปที่มันหยาบข้างนอกแล้ว เหลือแต่ของตนเองที่ยังล้างไม่เสร็จ เป็นอุทธัมภาคียสังโยชน์เป็นสังโยชน์เบื้องสูงสังโยชน์ข้างในจิต บางก็เลือนในเพราะรูปเพราะว่าตัณหาที่เป็นรูป เหลือหรือบาง องค์ก็เหลืออรูปอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป นะ ก็เป็นคนที่ภายนอกข้างนอก ไม่มีภัยไม่มีโทษแล้วพระอนาคามีขึ้นไป ซึ่งพระพุทธเจ้ามี มีทฤษฎี หรือทิฏฐิ ที่มาให้มนุษย์ได้ปฏิบัติประพฤติ เป็นหลักประกันของมนุษย์ อยู่ในสังคม เป็นสังคมเป็นทำให้มนุษย์ไม่มีโทษไม่มีภัยในอยู่ในสังคม ซึ่งเป็นทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่เป็นความรู้เป็นคำสอนที่ยิ่งใหญ่ อย่างมหาวิทยาลัยในโลกทุกวันนี้นี่สอนคนจบปริญญาเอก จบปริญญาโพสต์ด็อกเตอร์อะไรก็แล้วแต่มาเยอะแยะ มันไม่มีหลักประกันอย่างของพระพุทธเจ้า นอกจากไม่มีหลักประกันแล้วมันยิ่งเก่งนะความรู้โอ้โหเป็นความรู้ทางบัณฑิตทางปริญญาใหญ่ๆมันยิ่งเอาปริญญาเอาอะไรต่างๆนี้ไปทุจริตไปโกงไปเอาเปรียบเอารัด ต่างๆนานาที่มัน มีโอกาสที่ตัวเองจะขี้โลภมันไม่รับประกันเลยว่าความโลภความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ มันจะลดไม่มีหลักประกัน ไม่มีหลักประกันแล้วก็ดูเหมือนไม่มี หลักไม่มีวิชา ที่สอนให้ลดกิเลสพวกนี้ด้วยมั้ง นะไอ้ที่เรียนปริญญาตรีโทเอกอะไรนะ นะ คุณก็เรียนปริญญาตรีมาบ้างมีไหม
อืมไม่มีแล้วครับ
ผมมันไม่ได้เรียนปริญญาตรงตรีอะไรก็เขาผมก็เลยไม่รู้จะว่าไงก็ต้องถามคนที่เคยผ่านการเรียนมาบ้าง นะ ซึ่ง พูดไปแล้วเนี่ยยิ่งเห็นชัดเจนเลยว่า ผู้ที่เป็นชาวพุทธนะนี่พูดในขอบเขตของชาวพุทธ ผู้เป็นชาวพุทธแล้วเนี่ยนะ ไม่ได้มาสนใจเรียนธรรมะของพระเจ้าเพื่อที่จะมีหลักประกันอันดีแก่ชีวิตเลยเนี่ย ซวยเหมือนกับคนทุกคนในโลก ซวยแม้คุณจะไปจบด็อกเตอร์สิบใบ ทางโลก ถือว่าซวยอยู่นั่นแหละ พระพุทธเจ้าถึงเรียกว่าคนโมฆะบุรุษ เกิดมามีชีวิตและเป็นโมฆะบุรุษ เป็นเกิดมาศูนย์เปล่า ไอ้ศูนย์เปล่าพอทำเนานะ มันแถมมิจฉาทิฏฐิแถม ได้รับ ไอ้อกุศล ได้รับพอกเพิ่มโลภโกรธหลงกิเลสหนาเข้าไปอีก ก็จะตายอ่ะ โมฆะคือไม่ได้ความรู้ของพระพุทธเจ้าไป ก็ยัง ก็ยังเออก็ยังขนาดหนึ่งอะ นี่แถม ไปทำ กิเลสให้ตัวเองหนาขึ้นหนาขึ้นหรือไปทำวิบากบาปทุจริตบาปใส่ตนเองเข้าไปอีกเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ อาตมาพูดแค่นี้ถ้าเผื่อว่าใครมีสำเนียกมีปฏิภาณบ้างที่ พวกเราเห็นหน้ากันในฟังเนี่ย พวกคุณนี่มี โชคมาก มีโชคโชคมากๆที่เออเอาชีวิตมาใส่ใจเวลาวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง คุณก็เอาเวลามาอยู่ตรงนี้ใส่ใจได้ ยังไงก็ยังคลุกคลีเกี่ยวข้องมาอยู่กับมิตรดี อาตมาว่าอาตมานี่ ภาคภูมิใจตนเอง ที่อาตมาสร้างสังคมหรือพยายามอยู่กับสังคมเป็นสังคมที่มีชุมชนมีมนุษย์รวมกัน แล้วก็มารวมกันสังวรระวัง พากันประพฤติปฏิบัติ มีการสำรวมอินทรีย์ มีการสังวรประทาน ประหารประทานภาวนาประทานอนุรักษณาประทาน โดยมี การพิจารณากายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม นั่นเป็นสติปัฏฐานสี่ ที่อาตมากล่าวต้นเมื่อกี้ว่าสำรวมอินทรีย์ภาคเพียรสำรวมอินทรีย์หก ประหารกิเลสสำรวมพยายามภาคเพียรประหารกิเลส พยายามทำให้เกิดผล ภาวนาประทาน แล้วก็พยายามรักษาผลอันนี้เป็นสมปทานสี่ด้วยอิทธิบาทสี่ นะ จะมากจะน้อยคุณจะมีอิทธิบาทมากอิทธิบาทน้อยมีฉันทวิริยะจิตตวิมังสากันมากน้อยก็แล้วแต่ ในชุมชนชาวอโศกทุกชุมชน มีวัฒนธรรมอย่างนี้มีพฤติกรรมอย่างนี้เป็นสังคมกลุ่มหมู่ชน เป็นชุมชน ไม่นิตินัยก็ตาม ชุมชนของชาวอโศกมีนิตินัยอยู่สองแห่งเท่านั้นแหละราชธานีกับศีรษะอโศก ราชธานีอโศกศีรษะอโศกเป็นนิตินัยนอกนั้นก็เป็น ชุมชน ส่วนตัวส่วนเอกชนไม่ได้ ขึ้นกับทางการ ไม่เป็นนิตินัยอะไร แต่เป็นทุกชุมชนคือถือศีลกันทุกชุมชน ถือศีลกันกวดขันกันใครผิดศีลชำระกัน ชำระกันจริงๆถ้าไม่เหมาะไม่ควรแล้วนี่หยาบคายก็เชิญออก เป็นนอกกลุ่มใครรู้ว่าใครทำผิดศีลก็มีทันกัน ลงทันกัน จริงๆนะ นี่เป็นเรื่องที่อาตมาว่าอาตมาภาคภูมิใจที่ชีวิตนี้เราได้ทำเช่นนี้กับสังคม มนุษยชาติ อาตมาก็ยังนึกไปถึงประเทศ นึกถึงผู้บริหารประเทศ นึกถึงไปถึงเถระสมาคม ทำไมเขาเกิดก่อนอาตมา ทำไมเขาไม่ทำให้เกิดหมู่ชนชุมชนเป็นอย่างนี้มาพูดกระดีกระดาโอ้ให้หมู่บ้านมีศีลห้าให้หมู่บ้านมีศีลห้า มาพูด โก้โก้ แต่มันทำได้ไหม แต่พวกเราทำได้ จริงมันอาจจะบกพร่องมันอาจจะผิดพลาดผิดศีลกันบ้างแน่นอน แต่เราบอกเข้ามาอยู่นี่คุณต้องถือศีลนะคุณต้องมีศีล คุณจะมานั่งฆ่าสัตว์อย่างหมู่บ้านของเรานี่ไม่ฆ่าสัตว์กันเลยไม่กินเนื้อสัตว์กันเลยมาอ้างยกเว้นว่า ต้องฆ่าเพราะว่าต้องเอามากินอย่ามาอ้าง เพราะงั้นหมู่บ้านชาวโศกทุกชุมชน อ้างว่า ต้องฆ่าสัตว์เพราะว่าต้องกิน นี่ต้องฆ่ากุจีเอากุจีมากิน รู้จักกุจีไหมอีสานนี่แม่กุจีกินกันน่าดู ไม่กินแล้วไม่ฆ่า จะต้องฆ่าสัตว์ใหญ่สัตว์โตสัตว์เล็กสัตว์น้อยเอามากินไม่มีเหตุผลไม่มีอ้างเองเงื่อนไขพวกนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นจึงบริสุทธิ์ได้จริงๆเลย ว่าพวกเราเนี่ยไม่ฆ่าสัตว์เพื่ออ้างแม้แต่มากิน นั่นจึงเป็นความบริบูรณ์ของศีลที่ได้ดีมาก แต่เขาหาว่าสุดโต่ง ถ้าอาตมาพาพวกคุณทำสุดโต่งพวกคุณเป็นโรคประสาทเข้าโรงพยาบาลประสาทกันไปเป็นแถวๆแล้ว ถ้ามันสุดโต่งอะ ใช่ไหม ไม่ได้สุดโต่งสุดแต่งอะไร ไม่ฆ่าสัตว์ไม่กินเนื้อสัตว์โตงแต่งอะไรกัน นะ ไม่ศีลห้านี่คุณไม่ได้สุดโต่งสุดแต่งอะไรเป็นพื้นฐาน ปฏิบัติแล้วได้ดี แม้แต่จะปฏิบัติไม่สมาธิทีเดียวกดข่มได้แต่กายวาจาข้างนอก ไม่บรรลุถึงใจปฏิบัติศีลต้องบรรลุถึงใจ แต่ศาสนาพุทธทุกวันนี้มันเพี้ยนไปแล้ว ปฏิบัติศีลได้แต่กายกับวาจา ถ้าจะทำให้จิตบริสุทธิ์สะอาดต้องเป็นนั่งสมาธิเอา ตัด ตัดธรรมะพระพุทธเจ้า ไปแบ่งแยกศีลแล้วไปกายวาจา ใจไปนั่งสมาธิ สมาธิจะเกิดเพราะนั่งเอา สมาธิของพระเจ้านั้นเกิดเพราะศีลข้อหนึ่งก็เกิดสมาธิศีลข้อสองก็เกิดสมาธิศีลข้อสามก็เกิดสมาธิศีลข้อสี่ข้อห้าเกิดสมาธิเกิดปัญญาเกิดวิมุตติ ในกิมมัตถิยสูตร พระไตรปิฎกเล่มยี่สิบสี่ ข้อหนึ่งกับข้อสองร้อยแปด ท่านตรัสไว้ชัดเลยสรุปไว้ประโยคต้นเลย ศีลที่เป็นกุศล ย่อมยังอรหัตผล ให้บริบูรณ์ไปตามลำดับ กุศลานิสีลานิอุปปุอนุปุเพนะ อรหัตตายะปูเรเตนตีติ นี่คือ คำโปรยชัดเจนของ อานิสงส์ของการปฏิบัติศีล เพราะงั้นจะเห็นได้ชัดเจนว่าความเสื่อมเข้าใจ ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เสื่อมหรอกแต่คนมันเสื่อมคณะใหญ่ก็เสื่อมไปจากศาสนาแล้วโดยสอนไม่ตรงใช่ไหมสอนศีล จะเป็นไปเพื่อจิต อรหัตผลมันไม่ได้เกิดที่กายกับวาจาเท่านั้นนะกายกับวาจามันจะบริสุทธิ์เท่าไรเท่าไรเท่าไรมันก็ไม่เกิดอรหัตผล ไม่มีหรอก กายกับวาจาไม่ได้เป็นเครื่องชี้บ่งถึงการบริสุทธิ์อรหัตผลการบรรลุอรหัตผลไม่มี นะไม่มี มีแต่มันจะทำให้ จิต เริ่มตั้งแต่ข้อหนึ่งเลยอวิปปิสารหมายความว่ามันเคยเดือดร้อนวุ่นวายวิปปิสารมันก็เริ่มไม่เดือดร้อนวุ่นวายไปตามลำดับตามลำดับ ปฏิบัติได้แล้วก็จิตจะเจริญจิตจะยินดีปราโมทย์ ปามุชชะ สูงขึ้นเป็นปิติ เป็นความอิ่มเอมใจที่เราสามารถปฏิบัติได้ละเว้นได้โดยขั้นยิ่งปัญญาแล้วมันจะเป็นจริงเลย เสร็จแล้วจิตก็สงบปัสสัทธิ จิตนั้นสงบไม่ใช่กายไม่ขยุกกระดิกปฏิบัติศีลและกายไม่ประพฤติอะไรไม่ วาจาก็ไม่พูดอะไรไม่ใช่ปัสสัทธิสงบไม่ได้หมายความว่านิ่งแข็งทื่อเฉื่อยช้าไม่ใช่ ยิ่งจิตคล่องแคล่วว่องไวสงบ นะ
ขอให้มีคำว่ากายปัสสัทธิก็หมายถึงจิตครับ
กายปัสสัทธิก็หมายถึงหมวดของเจตสิก กายปัสสัทธิก็หมายถึงหมวดของเจตสิกเวทนาเป็นต้น สัญญาเป็นต้นสังขารเป็นต้น สงบลง กายปัสสัทธินะก็แปลว่าเวทนาสงบสัญญาสงบสังขารสงบไปเปิดพจนานุกรม บาลีไทยได้เลย เขาก็ยังแปลอย่างนั้นอยู่ในพจนานุกรมบาลีไทยอ่ะ กายปัสสัทธินี่กายสงบเนี่ยไม่ใช่กายสงบคือ จิตเฉยเอ้ยไม่ใช่ร่างกายขยบขยับ ไม่ขยบขยับเรียกว่านิ่งแข็งนั่นคือกายปัสสัทธิ หรือว่ากายต้องขยับช้าๆเฉยๆเออนี่สงบอย่างโพธิลักษณ์เนี่ยพูดแล้วก็โอ้โหมือไม้ตัวตัวหน้าตา ไม่ไม่สุภาพเลยไม่สงบเลยไม่กายปัสสัทธิเลย นั่นคือคนไม่รู้ธรรมะ หาว่าโพธิรักษ์ไม่สงบเลย ยิ่งกายเร็วเท่าไหร่จิตของเรายิ่งนิ่งยิ่งสงบยิ่งไม่มีกิเลสเข้ามาปนร่วมไม่มี เหตุปัจจัยที่เป็นกิเลสเข้ามาทำให้ ของเรา การแสดงออกของเราทาง วาจาทางกายกรรมก็ตาม ไม่มี ตัวอกุศลจิตอกุศลเจตสิกนั้นร่วมแสดงออกไปได้เลย นั่นแหละคือสงบ ฟังพอจะเข้าใจดีขึ้นมาเข้าใจตรงเนี้ยความสงบจึงไม่ได้หมายความตื้นๆหยาบๆพื้นๆเผินๆไม่ใช่เลยธรรมะพระเจ้านั้น แม้แต่คำว่าสงบคำเดียวเนี่ยเขาเข้าใจกันไม่ถูกเข้าใจกันพื้นๆตื้นๆมันจึงไม่ไปถึงไหนนะธรรมะพระพุทธเจ้า